นี่คือเรื่องราวสุดเศร้าของเด็กสาวที่ป่วยติดเตียง และเราคือสิ่งสุดท้ายที่เหลืออยู่ในชีวิตของเธอ Abandon ห้องจาก map Flower for My Moon ซึ่งเมื่อเราเข้าห้องไปจะพบเข้ากับหญิงสาวที่นอนป่วยติดเตียงอยู่ เธอมีชื่อว่าออทัมที่แปลว่าฤดูใบไม้ร่วง บทสนทนาที่เราได้คุยกับออทัมนั้นน่าเศร้าและชวนหดหู่มาก เธอได้บอกกับเราว่าตอนนี้ฉันเหลือเวลาอีกไม่มากแล้ว สิ่งเดียวที่ทำได้คือนอนรอความตายเพียงเท่านั้น ฉันมักจะชอบมองออกไปนอกหน้าต่าง ได้ยินเสียงนกร้องเพลงรวมไปถึงการได้ชมทิวทัศน์ที่แสนงดงาม แต่เมื่อมองกลับมาในห้องฉันเห็นเพียงแค่ความว่างเปล่าและเสียงของเครื่องวัดชีพจรเพียงเท่านั้น ฉันรู้สึกดีใจมากที่คุณมาหาฉันในวันนี้ คุณเป็นสิ่งสุดท้ายที่เหลืออยู่ในชีวิตของฉัน ได้โปรดอย่าจากฉันไปเลย และเมื่อจบบทสนทนาลงตัวเกมจะมีให้เราเลือกอยู่ สาม ทางนั่นก็คือ หนึ่ง อยู่กับเธอต่อ สอง จากเธอไป หรือ สาม การจบชีวิตของเธอ ซึ่งไม่ว่าเราจะเลือกทางไหนสุดท้ายแล้วเธอก็จะจากเราไปอยู่ดี และตัวเกมก็จะเตะเราออกจากห้อง และปรากฏข้อความว่าคุณได้ทิ้งเธอ ตอนนี้เธอได้จากไปแล้